Preview. Preview. Preview.
สวัสดีครับ ผมครู Nuttapon Iamsue ครับผม ครูโรงเรียนบ้านบ่อเบี้ย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตสองจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผมสำหรับสภาพปัญหานะครับ จากการที่ได้มาทำออกแบบตัวนวัตกรรม POSE to Code Green Trip to Phulaelao นะครับ เกิดจากการที่เหล่านักเรียนของผมนะครับ ได้เรียนการเขียนโปรแกรม CODING นะครับ กับคอมพิวเตอร์จากโปรแกรมไม่ว่าจะ Scratch หรือจากโปรแกรมเว็บ code dot org เนี่ยนักเรียนหลายๆคนนะครับ มีความสับสนในเรื่องของทิศทางการเคลื่อนที่การหันของตัวละครหรือวัตถุที่อยู่ภายในโปรแกรมหรือชุดคำสั่งนั้นๆนะครับ ผมจึงนำมาออกแบบเป็นตัวของนวัตกรรม POSE to Code Green Trip to Phulaelao ที่มีกระบวนการของ เอ ไอ แล้วก็ใช้กล้องนะครับในการให้นักเรียนเนี่ยสั่งงานการเขียนโปรแกรมนะครับด้วยท่าทางของนักเรียนนะครับ เพื่อทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้ผ่านท่าทางของตนเอง และผมได้นำมาจากการเรียนรู้แบบ จี บี แอล หรือ Game Based Learning หรือการจัดการเรียนรู้แบบเกมเป็นฐาน ที่ผู้เรียนเนี่ยจะเกิดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการเล่นเกมนะครับ โดยจุดมุ่งหมายสำคัญคือให้นักเรียนเนี่ยมีความสนุกกระตือรือร้น และก็สนใจกับตัวบทเรียนที่ถูกแฝงออกมาในรูปแบบของเกมนะครับ โดยตัวเกมเนี่ยทำให้ผู้เรียนเนี่ยเคยชินกับการใช้คำสั่งต่างๆ ด้วยท่าทางนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยเกิดการเรียนรู้จากร่างกายของตัวเองนะครับ เพื่อนำไปสู่การเคลื่อนที่การหมุนของตัวละครหรือวัตถุนะครับ ภายในเกมหรือการใช้คำสั่งอื่นๆ การทำโปรแกรมอื่นๆในอนาคตครับผม
ความเคารพคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าสวัสดีครับเชิญนั่งลงก่อนครับทุกคน
ขอบคุณค่ะคุณครู
ครับผม พวกเราเป็นชาวบ่อเบี้ยใช่ไหมครับทุกคน
ใช่ค่ะ
ใครรู้ไหมว่าแลนด์มาร์คที่เที่ยวของชาวบ่อเบี้ยโซนเราเนี่ยที่เที่ยวที่ไหนครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเลย
ภูเลลา
อ๋อพวกเรามีใครเคยไปไหมครับ
เคยค่ะ
เคยไปเป็นยังไงเป็นไงข้างบนเป็นไงครับ หนาวบรรยากาศเป็นไง ดีไหมดีมากปกติภูเราเนี่ยมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบธรรมชาติใช่ไหมครับ เป็นยอดเขาสูงใช่ไหมมีป่าต้นไม้เยอะไหม
เยอะมาก
เยอะมากเลยใช่ไหมครับ ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้า เอ๊ะนักเรียนในถุงนี้คืออะไรครับ
ขยะ
ขยะอยู่ได้ทั่วไปไหม
ไม่ทั่ว
ตามปกติก็อยู่ได้ทั่วไปแต่ถ้ามันอยู่ไปทั่ว อยู่ไปทั่วคือมันอยู่ตามข้างทางอยู่ในป่าในเขาเนี่ยนี่คิดว่ามันดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดีไม่ดียังไงครับ
เพราะว่าจะทำให้โลกร้อน
จะทำให้
โลกร้อน
โลกร้อน หรือถ้ามีสัตว์ป่าแล้วแบบว่าสัตว์ป่าไปกินเป็นไง ตายอันตรายไหม
อันตราย
อันตรายนะครับเพราะฉะนั้น การที่หมู่บ้านตำบลบ่อเบี้ยเราเนี่ยมีที่เที่ยวเราก็ควรทำไมครับช่วยกันทำไม
รักษาความ
รักษาด้วย ดังนั้นวันนี้เกมของคุณเต้จะมีเกมมาให้เล่นซึ่งเกมนี้จะเกี่ยวข้องกับการให้เราเนี่ยเขียนโปรแกรม แต่เขียนโปรแกรมแบบให้เราช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยอ่าจะเป็นยังไงไปดูกันใครพร้อมไหมครับ ใครพร้อมแล้วยกมืออ่าพร้อมแล้วเตรียมตัวนะครับผม เราจะไปดูกันว่า เกมนี้ของคุณเต้ชื่อเกมว่า POSE to CODE Green Trip to Phulaelao อ่า POSE to CODE ก็คือ นักเรียนต้องโพสท่ารู้จักโพสท่าไหมเคยดูแบบเดินแบบไหมรู้จักการโพสไหมการโพสคือการแสดงท่าทางนะครับเป็นการแสดงท่าทางที่ใช้ในการเขียนคำสั่ง เมื่อเริ่มแรกเนี่ยเราก็ต้องกดปุ่มอะไรก่อน start start แปลว่า เริ่มอ่ากดปุ่ม start ปั๊บเข้ามาก็จะเป็นหน้าที่ให้เราเห็นว่าคำสั่งมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ใช้ท่าทางในการสั่งตัวละครเพื่อปฏิบัติภารกิจให้บรรลุเป้าหมายของเราคืออะไรก็คือการเก็บขยะตามทางที่อยู่ใน แมปหรือแผนที่เกมให้ครบทั้งหมดกี่ชิ้นครับ
สี่
สี่ชิ้น ด้วยท่าทางที่สั่งให้เดินไปถึงเป้าหมายนะครับ โดยท่าทางนั้น จะมีทั้งหมดสามอันก็คือท่าแรกท่านี้คือท่าเดินหน้านะครับยกแขนซ้ายขึ้นขนานกับพื้นนะครับก็คือ เราจะใช้คำว่าหมุนซ้ายนะครับหมุนซ้าย หมุนกับเลี้ยวต่างกันไหม ต่างไหม ถ้าเลี้ยวคือมันจะต้องแบบเคลื่อนที่ไปด้วยใช่ไหมแต่หมุนเนี่ยคือมันจะไหมครับ เคยเรียนลูกเสือไหมครับซ้ายหันขวาหันใช่ไหมเคยเรียนป่ะอ่ะการหมุนคือการหมุนอยู่กับ ที่นะครับยกแขนซ้ายขึ้นคือหมุน ซ้ายยกแขนขวาคือหมุน ขวานะครับอ่ะเดินหน้าเดินหน้าอะไรนะท่าไหนทำมือแบบไหน อ่าทำมือเป็นหลังคาหลังคาบ้านนะครับหลังคาบ้านอ่ะหลังจากที่เราเก็บขยะครบสี่ชิ้นก็จะต้องเดินไปถึงยอดเขาภูเลลาวก็จะเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจ โอเคครับยากไหม
ไม่ยาก
อ่าแต่วันนี้ มันจะเป็นการแข่งขันครับ มันจะไม่ใช่การเล่นเดี่ยว อ่าเราจะไปแข่งขันโดยเราแบ่งเป็นสองทีม สองทีมแล้วแข่งกันว่าทีมไหนใช้เวลาเล่น น้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะโอเคไหมครับพร้อมไหม พร้อมนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาแบ่งกลุ่ม นะครับแบ่งกลุ่มพร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแบ่งกลุ่มแล้ว แบ่งเลยครับ นะในทีมชายพร้อมไหมครับยกมือทีมชายยกมือ อ่าทีมชายมีกี่คนสองคนทีมหญิงมี สามคน โดยวิธีการเล่นก็คือ พวกเราจะต้อง คนหนึ่งแสดงท่าปั๊บและบอกว่าถูกต้องเวลาเราแสดงท่า อีกคนหนึ่งก็เป็นคนคลิก หลังจากเสร็จหนึ่งคำสั่งจะต้องสลับกัน ไปโพสแล้วก็มาคลิก โอเคไหมงงไหมครับ จะมีสองส่วนคือคนที่โพสท่ากับคนที่คลิกปุ่ม ยืนยันคำสั่ง แต่ของผู้หญิงมีสามคนก็สลับกันยืนรอตรงเมาส์อ่ะสองคนแล้วก็โพสหนึ่งคนแล้วก็สลับเปลี่ยนกัน โอเคไหมครับ อ่าพร้อมแล้วเต็มตัวไหมครับพร้อมแล้วยกมือเออเอารวมพลังทีมหญิงรวมพลังนี้ ปึ๊บ เฮ้ทีมชายรวมพลังเราต้องแต่งดังกับผู้หญิง อ่าเห็นไหมล่ะ อ่าคนโพสท่าพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
อ่าคนกดเมาส์พร้อมไหม
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าแล้วมีทีมรอสลับใช่ไหมครับโพสท่าหนึ่งครั้งแล้วก็สลับคนนะ โอเคนะครับพร้อมแล้ว มินี่ให้สัญญาณคุยกับฝ้ายนะครับ
พร้อมยัง พร้อมแล้ว หนึ่งสอง
อ่าได้ได้ได้มาละ โอเคได้ไหมถูกไหม ไปเลย หมุนให้หมดรับฝ้ายไปท่าสลับกันสลับกันครับสลับกันสลับกัน หยุดนะครับอ่าโอเค ทีมชายเฮหน่อยเฮหน่อยเฮหน่อย เอใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับ
ห้านาทีห้าสิบแปดนาทีค่ะ
อ่าห้าทีห้าสิบแปดวินาทีโอเค อ่าเป็นไงครับทุกคนหลังจากเล่นเกมจบแล้วสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
อ่าสนุกแตกต่างจากตอนเราเล่นในคอมไหม
แตกต่างครับ
อ่าแตกต่างแล้วเนี่ยระหว่าง การที่เราโพสท่าเวลาสั่งคำสั่งเนี่ยช่วยให้เราเข้าใจเรื่องทิศทางง่ายขึ้นไหมครับ
ง่ายขึ้นครับ
ง่ายขึ้นเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะอะไร เพราะว่าร่างกายเราได้ทำไมนะ
ขยับ
ได้ขยับตัวตามให้สอดคล้องกับตัวละครหรือว่าวัตถุใน เกมหรือคำสั่งในโปรแกรมใช่ไหมครับอ่าทีนี้เมื่อกี้ในทีมไหนชนะนะครับ ทีมผู้ชายทีมไหนที่ไม่ชนะไม่ใช่แพ้นะไม่ชนะ ทีมผู้หญิงไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้ว เราชนะทั้งคู่เพราะเราได้เรียนรู้การใช้คำสั่งเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ทีมผู้ชายครับสามเทคนิคนิดนึงทำไมเราถึงทำเวลาได้เร็วขนาดนี้ครับผม
เพราะว่าจำซ้ายจำขวาหน้าตรงครับ
อ๋อหมายความว่าเราเวลาเราสั่งเนี่ยเราทำไมครับ สั่งได้
ตรง
ตรงแล้วคล่องไหมเร็วไหม
เร็วครับ
เร็วอ่าแล้วทีมผู้หญิงครับเราจะสามารถปรับอะไรได้บ้างที่ทำให้เราสั่งได้เร็วขึ้น
หมุนซ้ายหมุนขวา
อ๋อการตอนแรกๆเราอาจจะ เข้าใจผิดใช่ไหมครับซ้ายกับขวาใช่ไหมแล้วก็ถ้าคุณได้เห็นเมื่อกี้ด้วยส่วนสูงเราต่างกันอ่ะเลยมีอุปสรรคนิดนึงก็คือเราต้องขยับตำแหน่งต่างกับเพื่อนใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวรอบหน้าคุณเต้จะแก้ไขให้นะครับผมอ่าทีนี้เรามาเราจะมาทำใบกิจกรรมกันที่คุณเต้แจกให้ก็คือใบกิจกรรมอ่านว่าอะไรครับใบกิจกรรมอะไรเกมอะไร
ออกแบบ แผนเกมใครเกมมัน
เกมอะไรเกมอะไร เกมใครเกมมันคืออะไรเดี๋ยวเราจะเราจะได้ออกแบบเกมเหมือนเมื่อกี้ ให้เพื่อนเล่นนะครับโดยในแผนที่เนี้ยเราต้องวาดขยะทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ
ห้าชิ้น
ห้าชิ้นเพื่อให้เพื่อนใช้คำสั่งที่เขียนคำว่าหมุนซ้ายหมุนขวาหรือเดินหน้าด้านล่างนะครับเพื่อนที่เขียนด้านล่างเพื่อเก็บขยะที่เราออกแบบแล้วก็เดินไปถึงเส้นชัย โอเคไหมครับพร้อมไหมครับ พร้อมแล้ววาดขยะให้เพื่อนเล่นได้เลยนะครับให้เพื่อนเก็บได้เลย